ได้ไหมนากามะ ไหนเราได้ไหมนากามะ
อะไรนากามะ
โอ้
ก่อนอื่นเลยเราเลิกพูดว่านากามะได้หรือเปล่า
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูวอลแบงโดนเฉยเลย โอ้
อะไรมันจะมา
ไอโบไอโบ
คุ้มกันหลังฉันหน่อยอาโบ
เออคุ้มกันที่อะไรไอโบกูอยู่ตรงนี้ เหี้ย
อันนี้อะไรไอโบไอ้ก็ไงวะ เฮ้ยมันเข้ามาแล้วให้กูได้ไหม
โอ้ขอโทษว่ะแม่ พอดีวันตานี่กูเท่เกินว่ะ
ไอ้เหี้ยก็เดียเลย
วันนี้กูเท่สุดๆไปเลยวะ
ยู
โอ้ย
<laughs> เท่สุดๆไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อยู่ไหน
เข้ามาโคตรเงียบอ่ะ ดูเข้ามาแล้วเอามาดูอยู่ในใจ
ว้าย
นี่เลย โอ้ขอบคุณมากสหายนายรักแค้นให้ฉันแล้ว
กูไม่ได้ยิงมันเลย กูไหน
ไม่
อีกคือโย
อีคุโย เฮ้ย นากาสปินี่ กูปาเหี้ยเลยมึง
โว้ โคตรเก่งอ่ะ
มึงปาให้มัน confuse เหรอเมื่อกี้
เออปลาลองว้าย เออคุณคาสดะครับ
ว่าไงครับ
<laughs> มึงอย่าติดตลกกันเราแบบอันนี้เราแบบทางการทางการ
อ่า
อันนี้ทางการ เออ เราจะบุกทางนี้นะครับทางที่ผมปิงเอาไว้เราจะไม่โดนยิงแบบเมื่อกี้นะครับเพราะเมื่อกี้เราตายโง่มากเลยครับ
เก็บด้วยกันทุกคืนเลยด้วย
แบงค์ไหน
เพื่อนเพื่อนของพี่ใน community เฟอร์รี่แต่เขา โอ๊ยไอสัตว์มันเดินไปได้ไงวะ
กูตาล
ควายมาก ควายแล้วควายอีก
ใช่ครับ โอ้คุณแสดงได้เป็นมืออาชีพมากเลยนะครับเนี่ย
เราสองคนเป็นแมวไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ควายนี่
เออ เออใช่ไอ้แฟนแม่งโคตรมั่ว
เอาไป
<laughs>
ไหนวะเก็บทรงเดี๋ยวเก็บทรงเก็บทรงเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อเก็บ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 โอเคโอเคโอเค เออไอคิวครับเปิดให้ผมหน่อยได้ไหม
เจ็ดแม่มันยิงกล้องกูแล้ว บอกมันว่ามีคนอยู่ข้างในซีโร่
อ๋อไม่ได้แล้วครับ
เอ้ยตัวเนี้ยเลย ตัวเนี้ยเลย โอ้ย เป็นไงล่ะพวกมึงไอ้เหี้ย
ผมตายแล้วครับ
เอามันอยู่ไหนล่ะครับ
<laughs>
ผมกลัวจังเลย
ไอ้กวนเพื่อนไปเลยได้ไหมไอ้กวนตีนไอ้สัตว์
งับมาก็โดนเลยครับ
ไอ้แพนไอ้หอยคมเกินแพน
ไอ้หอย
มันเก่งอย่างว่าไอ้เหี้ย
<laughs> แม่มึงไอ้เหี้ยดิว
ตายหอย
<laughs>
ช่วยด้วยครับ เอาชนะได้ไงครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกัน
มันตายหมดครับ
อ๋อเหรอครับ อุ้ยมาลัดแพนมาลัด ทำไงดีแพน
มันนัดตรงไหนมันนัดตรงไหนมันนัดตรงไหน
คุณหอยรัด
รัชดา
ซอยสี่
<laughs>
โธ่ไอ้หอยเอ้ยมึงอีกแล้ว
ไอ้หอยตาย โอ้ยเหี้ยแม่
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ทาโร่ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยมึงเรียกมันว่าไอ้ทาโร่ ทำไงดีครับคุณคาตาระ
ปีนี้
บะหมี่กึ่งทาโร่ อ๋ออันนั้นมัน
บะหมี่กึ่งเป็นพ่อคือยอดทาโร่
บัต <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่ได้เราต้องพูดแบบสุภาพเรียบร้อย
<laughs> ไม่ทันแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ย ดีนะไม่ขึ้นไลน์ไอ้สัตว์ติดเหลืองมึงรู้ไหมว่าไลน์เกือบทุกอันของกูอะไม่ติดเหลืองหมดเลยเว้ย
จริงเหรอ
เออ มีอันเดียวที่ไม่ติดเหลืองอ่ะ อันนั้นมันน่าจะ detect คำด่าไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยแต่กูด่านะเว้ย เฮ้ยคมยังว่าสปีนี่
เออกูโอ้
โอ
ว้าวคุณอะดรีนาลีนคุณเก่งสุดๆเลยนะครับเนี่ย
้
ยิงมั่วไปโดนครับ
ไอ้ทาโร่ไอ้เหี้ย เออ
แย่แล้วเพนแย่แล้ว ทำไงดีวะมึงโอ้ยแม่ง
แต่เราก็ทำตัวปกตินะ
เออเครียดว่ะเล่นฟอร์ตรงนี้แม่งเลย
เฮ้ยเหี้ยมันพอแล้ว กูไม่มีปืนไกล
<laughs> อุ้ยเชี่ยมันเล่นโดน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  อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อ้าว Toshiya มึงไปไหนเนี่ย ตอนเล่นนี่ต้องแบบเรียกชื่อ OC ป่ะ
ไอ้เวนข้างหลัง
แล้วเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปสู้ อุ้ย ยิงยิงโดนยิงโดนอุ้ย
ข้างหลัง
มี
ไม่ช่วยกูเล
ไล่บิดแม่งโหลดซีโฟไม่เป็นเฮ้ยมันคันมาคันมา คาตาดะ
มันฆ่ายังไงฆ่ายังไงมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูอยู่
คาตาดะเงียบก่อนที่คาตาดะ เอ้ยคาตาดะ
ชุบกูชุบกูชุบกู ไม่เล่นหมอไอ้เหี้ย
มันจะมาแล้วคาตาดะ คาตาดะ มันตายแล้ว
คุมปืนหรือขี้เนี่ยกูเนี่ย
โอ้ย
สปีดี้ สปีดี้
กูโดนเคมอยเหี้ย